ไปต่อ อันนี้นับ4อันนี้นับ4ลุยได้ลุยนะครับเอาเชิญ200รายการนี้พี่ชายนับ4พับโอ้โหลงยาดำครับรายการนี้ทองฝาบาทลงยาพื้นดำขอบแดงเลขโค้ดครับ732ครับรายการนี้ หมายเลขโค้ด732 200ครับมีใครจะไปต่อมากกว่านี้อีกไหมครับใส่ได้ใส่โดดได้โดดครับ เนื้อทองฝาบาทลงยาพื้นดำขอบแดงรายการนี้200แล้วก็200นะฮะนี่เลย ลงยาพื้นดำขอบแดง200บาทนับ3ครับพี่นะครับรายการนี้200บาทนับ2ครับ200บาทนับ1ครับรายการลงยาเต็มมีเหรียญเดียวแค่คนละเนื้อเท่านั้นเองรายการนี้220พี่เอครับมีใครไปต่อมากกว่านี้อีกไหมจ๊ะพี่220นับ5 4 230ขยับขึ้นมาขอบคุณครับนับ3รายการนี้น้องนิวนับ2นับ1นับ0จบการประมูลจ้า230ปิดการประมูล240 240เอาจบไปเลยพี่ชายขอบคุณครับ240หวานเจี๊ยบเลยพี่240พี่ฮูโต้หวัดดีครับและเรียบร้อยเลย240นะฮะอ่ะไปพี่เอ24ครับขอบคุณครับพี่240บาท คนแม่งลงว่ะ หรือว่าขึ้นกันเยอะวะ น่าจะขึ้นกันเยอะไหม อ่ะ240